เช่นเดียวกันกับพระสงฆ์ ที่อยู่ใน อารามในแคว้นโกศล เป็นมูลเหตุที่ทำให้พระพุทธเจ้า ได้ทรงบัญญัติให้มีการปวารณาเกิดขึ้น นั่นก็คือว่าพระสงฆ์ ที่เคยจำพรรษาอยู่ด้วยกันมานาน เคยอยู่ร่วมจำพรรษาในวัด ก่อนๆในปี หน้าพรรษาก่อนๆ พออยู่จำพรรษาแล้วรู้จักอุปนิสัยใจคอ ว่าพระมหาเถระรูปนี้ พระเถระรูปนี้ พระนวกะรูปนี้อยู่จำพรรษา ในวัดวาอารามครั้งโน้นที่เราเคยอยู่ร่วมกัน ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีมีความมีแต่ความทะเลาะเบาะแว้ง ทำอย่างไร เมื่อจะเข้าพรรษาในปีนี้มาพบปะเจอกันอีก ถ้าเกิดว่าได้อยู่ร่วมกัน แล้วยัง อยู่ด้วยการพบปะพูดคุยเหมือนเดิม น่าจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ต้องทะเลาะเบาะแว้ง การที่จะอยู่จำพรรษากับด้วยใครตลอดสามเดือน แล้วมีความทุกข์ทางใจ น่าจะเป็นเหตุที่เกิดความไม่ผาสุกแก่เราท่านทั้งหลาย พระสงฆ์ที่มาอยู่จำพรรษาด้วยกันจึงทำกติกากันว่า เอาเช่นนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ทำอุปนิสัยใจคอเหมือนเดิมดังที่เคยจำพรรษาในวัดก่อน เราจะอยู่ร่วมกันได้ไม่ผาสุกปีนี้ เรามาจำพรรษา ด้วยการไม่พบปะพูดคุยกัน ตลอดสามเดือน ไม่พบปะพูดคุยกันแล้วจะอยู่ด้วยกันอย่างไร ก็ทำกติกาวัดกันว่าแม้ว่าเราไม่พบปะพูดคุย แต่การทำกิจกรรมของสงฆ์ การฉันภัตตาหารก็ยังคงทำเหมือนเดิม รูปไหนไปออกรับบิณฑบาตกลับมาก่อน ก็มาจัดน้ำฉันน้ำใช้มาตั้งอาสนะสำหรับที่ฉัน วางเครื่องล้างเท้าไว้อะไรให้เรียบร้อย มาเสร็จฉันก่อนฉันเสร็จก่อนก็เข้ากุฏิ พักจำวัดปฏิบัติธรรมเป็นของตนเอง จะได้ไม่มีปากมีเสียงกัน แล้วรูปที่มาทีหลัง รูปที่มาทีหลังก็ ถ้ามาเห็นภัตตาหารที่เขาฉันเหลือไว้ อยากจะฉันก็ฉัน ถ้าไม่อยากฉันก็เก็บก็ล้าง น้ำในตุ่มน้ำในที่ล้างเท้าอันไหน ไม่ดีไม่งาม อันไหนที่ไม่เรียบร้อยก็ตักน้ำใส่ดูแลร่วมด้วยช่วยกัน แต่ว่าเราจะไม่พูดกัน ถ้าอันไหนที่มันหนักเกินไปก็ให้กวักมือเรียก แต่ไม่ต้องออกเสียง ว่าท่านท่านช่วยผมหน่อย ไม่ให้ออกเสียง เอามือควัก มานี่มานี่ อย่างนี้ ทำให้การอยู่ตลอดสามเดือนรู้สึกว่าการที่ไม่พบปะพูดคุยกันนั้นมีความสุขเหลือเกิน ที่ไม่ได้ยินคำด่าไม่ได้ยินคำพูดของรูปนั้นรูปนี้ พอออกพรรษา เป็นธรรมเนียมปฏิบัติประเพณีนิยม หลังจากออกพรรษาแล้ว ไม่ว่าพระสงฆ์สามเณรจะอยู่จำพรรษาณวัดใดอารามใด เมื่อออกพรรษาก็จะต้องมากราบนมัสการ พระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ดังนั้นพระคุณเจ้ากลุ่มนี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่ออกพรรษาจากแคว้นโกศลแล้ว ก็เดินทางมาที่วัดพระเชตวัน มาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กรุงสาวัตถี พอได้มาพบพระพุทธเจ้าก็เป็นธรรมเนียม ว่าพระพุทธเจ้าจะต้องถามไถ่ การถามไถ่ของพระพุทธเจ้า มีอยู่เพียงแค่สองเหตุเท่านั้น เพราะพระพุทธเจ้ารู้หมด ว่ารูปไหนทำอะไรกติกาวัดมีอะไรยังไง แค่มองดูก็รู้ มีแต่ว่าพระองค์จะปรารภหรือไม่เท่านั้น วันนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสปรารภว่า เธอทั้งดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเป็นผู้พร้อมอยู่จำพรรษาเป็นอย่างไร อยู่พร้อมเพรียงกัน ร่วมใจกัน ไม่ทะเลาะกัน ไม่ลำบากด้วย อาหารบิณฑบาตหรือ ภิกษุเหล่านั้น ก็อยากจะ บอกถึงความสุข ของตนเอง ที่ได้อยู่ร่วมกันโดยที่ไม่มี ปากมีเสียงโดยที่ไม่พูดกัน จึงตอบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจำพรรษาปีนี้มีความสุขเหลือเกิน พวกเธอทำอย่างไรล่ะถึงมีความสุข ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทำกติกาวัดกันว่า เราท่านทั้งหลาย จะไม่พบปะจะไม่ปราศัยกันและกันจะไม่พูดกัน ไม่พูดกันตลอดพรรษาแต่กิจวัตรต่างๆจัดน้ำฉันน้ำใช้ฉันภัตตาหารก็ต่างรูปต่างทำตามหน้าที่ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจึงมีความสุขอย่างยิ่งจากการที่ได้อยู่จำพรรษาแบบนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทนที่จะ ทรงชมเชย ว่าเออพวกเธออยู่กันด้วยมีความสุขไม่พบไม่ พูดคุยกันแต่ทำให้เกิดความพร้อมเพรียงสนิทสนมไม่ทะเลาะวิวาท ไม่ ลำบากด้วยภัตตาหาร พระพุทธเจ้ากลับทรงตำหนิว่าการที่พวกเธอทำอย่างนี้ แม้ว่าเธอทั้งหลายอาจจะคิดว่ามีความสุข แต่นั่นไม่ใช่ความสุขแท้ ความสุขที่เธอทำกติวติกาวัตรที่เธอทำ ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกสัตว์เลย พวกเธอทำตัวเหมือนปศุสัตว์ เห็นไหมสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพวกวัวพวกควาย พวกหมูหมากาไก่มันก็ไม่พบปะพูดคุยกัน ต่างตัวต่างมันก็ทำ ออกหากินของตัวของมัน การเป็น บุคคลการเป็นคนจะทำตัวเหมือนปศุสัตว์ แล้วจะบอกว่าเราประเสริฐเรามีความสุขได้อย่างไร กติกาวัดแบบนี้ก็เห็นแต่พวกอัญญะเดียรถี นักบวชศาสนาอื่นเท่านั้นแหละเขาพากันทำ ดังนั้น การที่พวกเธอทั้งหลายทำกติกาวัดแบบนี้เพราะมีเหตุอะไรหรือ ก็เพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เคยอยู่จำพรรษาร่วมกันมาตั้งแต่ก่อน เคยรู้อุปนิสัยใจคอว่าพระเถระรูปนี้ ท่านมีอุปนิสัยแบบนี้ ท่านทำตัวแบบนี้ไม่เข้ากับหมู่กับพวก พระนวกะรูปนี้ทำตัวแบบนี้ไม่เข้ากับหมู่กับพวก ถ้าไปตักไปเตือนก็จะโกรธกัน มีวาทะทะเลาะกัน ทำให้เกิดความไม่สบายอกสบายใจพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจึงได้ทำกติกาวัดกันอย่างนี้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าเมื่อทรงมองเห็นอย่างนี้พอตรัสถามแล้ว รู้เหตุ จึง บัญญัติว่าต่อแต่นี้ไป ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาตลอดไตรมาสแล้ว ให้ทำปวารณากรรม การทำปวารณากรรมคือการเปิดโอกาส ให้ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ ผู้ใหญ่สามารถ ว่ากล่าวตักเตือนผู้น้อยได้ อันนี้เป็นเรื่องตามปกติ ผู้น้อย ก็สามารถที่จะ ว่ากล่าวตักเตือนผู้ใหญ่พระมหาเถระพระเถระหรือผู้ที่มีพรรษาแก่กว่าตนเองได้ เป็นการเปิดโอกาส เพื่อให้ชี้ข้อบกพร่อง ของกันและกัน เพื่อที่จะนำไปปรับปรุง ไม่งั้นการอยู่ด้วยแบบมูควัตไม่พูดกันเหมือนกับการเก็บกด เก็บกดไว้ไม่พบปะพูดคุยกัน ทำให้ เมื่อหมด ความเก็บกดเมื่อหมดความอดกลั้น ก็อาจจะทำให้ มีวิวาทะอาจจะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งนี้ก็เกิดจากเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆ